ได้ทอนได้ประมาณ
ตอนลงมาแต่ลงตอนมันก็ได้แล้วเนาะ แต่ว่าแต่ว่าสิเอาหวกอย่าไปเอา มันบ่มีหวกอ่ะ
ถามว่าได้หยังถามนั่นถามแน่ว่าได้หยัง
แล้วบ่ถามเนาะว่าได้หยัง แล้วว่าได้บ่หมู่บ้าน
เขาว่าจะว่าได้เขาว่าจะว่าได้เดี๋ยวมันได้หยังได้ยี่หื้อบ่
ได้หมดกับเมียสองสามลูก
เออ
ได้ มีแต่แมงดากับแมงอันกระดิด ได้ป่วยบางอย่างเตรียมเลย
ลูกดีบ่
เออกับแมงดาอ่อน
จะมีได้ลูกดีมันบ่ท้องนะ
ปลาดุกน้อยนี่โอ้ยปวดแล้ว
นั่นเอาบัดไปบอกเจ้า ป้าจ่าเยอะไหม
ฮะ
หัวกบ
เยอะไปยังเนี่ย
เอาไปเอามาล่ะ
ไป มันเลิกว่าล่ะ
ไปหาน้อยกับ
ทำสวนบ่มื้อนี้
ฮะ
มื้อนี้ทำสวนแม่นบ่มื้อนี้
งานทำสวนสวนกล้วย
ปลูกกล้วย
กินแล้วระวังไว้
บ่ บ่ได้กินไปเด้อ
ก็จะปลูกไว้ล่ะ ปลูกเบิดเลย
ไป บอกว่าอยู่นี่แล้ว
ปลูกหมด
รถตอนนี้คือ ที่ข้ามทุ่งได้
หมายว่าจะมีทางไปเบิดแล้ว
บูติดปีกรถ
ให้กดถิ่มไว้ซื้อนอนก็ได้
ว่าจะมีหนทางไปเบิด
อืม
เอามาลงไว้
มันมีหนทางไป กับป้าอย่างนี้
อายุว่าหัวกบนี่ต้องหัวกบมันว่ะ
เออ พวกเขาหัวผีระบาด
ดิ จักหวกยังแหละมีสารพัดหวกตัว มีสารพัดหวกตัวหวะ
เบิดเงียง
ห่างกันขนาดเท่าใดนี่
เฮ็ดว่างหันเฮ็ดว่างหัน
เฮ็ด ปลูกขนาดเท่าใด
ปลูกระยะห่างสองเมตร กับเพื่อมันแตกยอกอะไร ถ้านอมันขึ้นหลายเขาก็จังสับสับสับนอมันออก
เพื่อน
สองเมตร
ไปโอเคเขาเรียน
ระยะห่าง
ถ้าหาหมายซื้อได้ว่าจะได้เป็น
ระยะระยะระยะนี่เขาเอาสองเมตร
อุ้ยอย่ามาเว้าอย่ามาเว้าใกล้หู
เอาสองเมตรว่า
ไปก็บ่ยังเป็นได้
แล้วก็ ฟังนี่
อย่ามาเว้าใกล้หูเลย
ฟังนี่เขาเอาสามเมตร
ที่เดียด
สามเมตรก็จะไปนี่ก็จะเป็นแถวไปนี่
เห็นเห็น ลักไม้ซื้อเอิ้นหามัน
เดี๋ยวอัน
แม่นบ่แม่นนี่แหละเจ้าเพิ่นเพิ่นลงมาแล้วว่าตรงวันนี้ล่ะคนไปหา
หัว ก็จังที่อ้อมตามกันแท่หน้ามา
หน่อไม้เพิ่นว่า
มองนี่
บอกไปก่อน
เออก็จะอ้อมมามองนี่ละ
ว้ายข่อยว่า
อ้อมไปพุ่น
อย่ามาเว้าข่อยว่าอย่ามาเว้าใกล้หูหนู
ผมไว้ เดี๋ยวตอนนี้ลงต้นกล้วยก่อน ใครอยู่แดดมาห่อนแบบนี้มือ
ไปอย่างก็ได้นี่
เป็นเกษตรแบบผสมผสานเนาะ
เออไม่ว่าแม่มา
แม่นผสมผสานหลายอย่าง
แม่มาบ่ได้มาบ่
มาอีหยังหมู่บ้านนี่มัน
เขาบ่ได้ปลูกเขาอย่างเดียว กันเขาเขาก็ปลูกพุ่นพุ่นเขา
ข่อยมาแล้วอย่าหาแม่มาลำบากปานนั้น
ดำหน้าก็จะดำอยู่พุ่น
เฮ็ดจังได บ่มีผู้ลากซอยเนาะ
ฝายก็จะ ไว้พุ่นแล้วก็ฝายไม่อุ้ยมันอยู่พุ่น
โอ้ยกับผู้อยู่เทิงเฮียงเนี่ยมันเอื้อนมาลากโทษ
โอ้ยแล้วโลด
แต่บางเหนียวก็จะปลูกกล้วยไว้ก่อน ปลูกไว้สักก้อน เพื่อให้
นกกระดี่ตัวใหญ่บ่วะ
ต้องได้ใส่ก็คือ
นกกระดี่ตัวใหญ่
ปลูกไปเรื่อยๆแหละว่าได้ซีเรียสของมันนี่
โอ้ยเนาะ
เพราะว่าจริงไม่ใช่ชอบน้ำบดระบอกเพราะว่าจะไปส่ง
ให้ล่างของบ่ทันได้เบิด
เอ๊ะ
ให้ใหญ่นั่นน่ะ
ให้ใหญ่เจ้าน่ะ
ให้ให้นี่ก็มี
แล้วเขาว่าจะมาลองพวกกระดิ่ง
เดี๋ยววัดตารางก่อนตอนนี้
ให้นี่ก็มีดิ
ไปที่หอดพุ่น
แต่ว่าทันได้สอนอยู่น่ะ
วัดไปสองเมตรสองเมตรเนาะ
สองเมตรนั่น
เอามาซ่อนเดี๋ยวจะ
มันว่าสิมานำหน่อยมันมาบ้าน ไอ้มันหวย
ผู้ใดผู้ใด
เนี่ย
เห็นมาหยังท้องมันใหญ่เหรอ
ว่ามันสิมานำข่อยคนหวยก็เลยบ่เห็นมา
เออ มันนอนอยู่บ้านล่ะออกมันใหญ่แล้ว
คือกันไปกับผู้สาวคือ
ว่า ว่าว่ามานำครับว่าเฮ้ยว่ามาเอิ้นใครอยู่ว่ามานำเหรอ
มาไปแล้วมันกันให้ไปไปกับผู้สาวอย่างนี้นะ หาน้ำกิน ว่าไปหาน้องใหม่
ตอนแรกนี่แถวนี้บรรยากาศดีเนาะมีภูมีผา
ดีแล้ว
เว้ย เว้ย เว้ย
ได้ยินดอก
ลืมหันใจในแม่เนาะ นี่กินทอดหมู
ได้ยินดอก
มึงมึงว่าอย่างไรมึงสั่ง มึง
อืมไม่ได้มา เรื่องคนค่อยมา
อย่าว่าก็ไปเขางาม
เดี๋ยวง่ายลักก่อน
ไม่เฝ้า กลเลย
มันติดติดมันติดซับเสื้อ
ช่วงหน้าฝนตัวน้ำใสพากันเอาพวกไก่ไปใส่อยู่นี่ นาเลี้ยงเจ้า มีน้ำใสอยู่บ่ล่ะนะ
ยัง ของเอ็นบ่
ฮะ
ของเอ็นบ่
เออ
ออกไปยัง
ว่ามันออกแล้วบัดนี้
บ่
น้ำมันใสแล้วเนาะ จังน้อยก็ว่าไปไปสอนห้องเอ็นเอา เป็นยังที่ ไอ้มันให้ให้ง่าย เพราะ เอาตอนตอนรอบแล้วว่าตอนรอบรถให้แล้ว มันขึ้นหัวอีกก็จริง
กวนซุ่มนี้ออกก่อน
เข็มไปเนี่ย อยากเข็มเจ้าก็บ่เอาเราไปยังพื้น
โลดเมื่อคืนนั่นผมบ่เห็น ระวังน้ำเที่ยงนี่แหละอยู่กลางหนอง
บอกแล้วเนาะก็ยีลงไปยังล่ะ
ว้ายแล้วเตี้ยกลางหนองจะกลางมุงใดแล้วเฮ้ย
บอกเราจะลงไปเห็นยัง
บอกว่ากลางหนองเนาะ
หลุมนั้นก้นแล้วบ่
กวนแล้วหลุมนั่น
น้องสายอยู่หน้าพวกไอ้หน้า เนี่ยก่อนหน้าลูกเย็นคือกัน มึง มึงอะ
ระวังกลางหนองโลด
ร้อน ร้อนสีกัน ร้อนเอาด่างซีเส้นหาไปใส่พ่อม
ก้นลึกขนาดใดจักเมตร จักเซน
เอาพ่อหลุมหัวมันนี่แหละ พ่อหลุมหัวกล้วยนะ ไม่ต้องมันเลิกดอก
นี่เส้นก็อยู่นี่นะ มือสนิทก็อยู่นี่
ให้อยู่เด็ดบ่ฮอดครับ
ไป
แม่นบ่
ทำนี่แหละ โอ้ย รับตับ
ต้นต่ำต้นสูงเลย
เรือไปนี่มันมองห้องหน่อยๆ แต่ซิว
เขาก็หัว
ไม่ใช่
พวกพวกอีเซ่เดี๋ยวนี้
มาก ปลาซิวบ่ยากแล้วปลาซิวอยู่สากระบืดวะ เอาวัด เดี๋ยวเยอะมาป่ะ
ฮะ
เดี๋ยวเยอะมา
นี่ที่ไม่ได้เปลี่ยนเดี๋ยว
โอ้ย เดี๋ยวมาป่ะ อยู่ที่ป้าไปซ่อนนี่นะ น้าอุกำนี่
หน้าไม่ไร
เมื่อวานพยาบาลเมื่อวานพยาบาลถามข่อยวะรถผู้ใดจอดอยู่หน้าเถียงไม่ไปสิหูจักเว้ย บ้ามาซ่อนคือบ่เห็น
หน้าเถียง
หน้าเถียงเพิ่น
อัน นอนนี่กูนึกเรื่องขึ้นเด้อ นี่นอน
เอาไหน
นี่นอน
ยามเวียนยามขึ้น
นอนนั่นบ่
กลางเวียนกลางเวียน
มันจะขึ้นโคนว่ะ
กลางเวียน
ขึ้นโคน
พอบ่ทำนี่
เออถมมันอยู่ประมาณ
เออพอดี สัญญาตัวนี้เอาพี่กัน
เออมันจะขึ้นโคนนิดหน่อย มันมันเป็นหัวมันเป็นหัวมันเชี่ยเขา
ตัวนี้มัน
รักได้เด้
โคนลึกมัน
เขียนป้ายไว้
เวลาปลูกก็ต้องเฮ็ดหลุมลึกๆจักหน่อยมันจั่งสิติด
ว่าตัดไปเป็นเป็นเครือดอก
อืมผมพูดเฮ็ดเกษตรได้บ่เนี่ย เจ้าเฮ็ดที่ขายเนาะ
ร้อยเฮ็ดขายทุกอย่างแล้ว
เฮ็ดได้เงิน นี่ได้เงินกำลังกำลังสิขุดพี่บ่ลุงเด้
เห็น
นี่บ่อทำเงินเรา เศรษฐกิจพอเพียง เศรษฐกิจเอ่อพืชปลูกพืชผสมผสาน
มัน
ต่อไปสิเอาต้นลำไยลำไยคิดตันเนาะ
เออ
เธอเนาะ
โอน
เอาลำไยคิดตันมาปลูกอีก เดี๋ยวสิสร้างทาง
คือตรงนี้มันคือโอน
อันนี้เพิ่นทางเพจเพิ่นมาลงไว้
นี่
สามปีเพิ่นว่าได้กินหมากมัน
สามปีอะ
อืม
มันจะขึ้นมันจะขึ้นโคนเลย ดินดินเหนียวโคตรมันคือ มันขยายที่ก็ได้มันขึ้นโคนเลย ขึ้นโคน
แต่ก่อนนั้นเห็นบ่เพิ่งเท่าเพิ่งตัดไป แล้วมาใหม่อีกแล้วออกมาสามสี่เครือแล้ว
ตัวนั้นวะ
กอตัวนั้น
ตัวนั้นโอ้นั่นวะ
นี่นี่กอตัวนี้ อยู่นี่
เออ กล้วยเฮ้ย นอนก็ออกเลยเฮ้ย
ถ้ามันติดแล้วมันง่ายแล้วมันแป๊บเดียวออกลูกออกผลออก หมากออกผลข้าวเดียว
เรื่องกล้วยๆแต่มันไม่กล้วยนะจ๊ะ